สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดีย FC มาดามหน่อยครับผมตอนนี้ก็มาอัปเดต นะครับการก่อบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็
เลยตัดไปเนี่ย
ห้องนอนเริ่มก่อขึ้นสูงแล้วนะครับผมด้านหลังห้องน้ำในครัว ก็กำลังสิสุดแล้วนะครับใกล้จะสุดแล้วนะ นี่นะครับ ที่เหลือก็ใส่ประตูนะครับผมตอนนี้ก็ ประตูก็ได้มาส่งแล้วนะครับ
พร้อมแล้วพอเดียว
นี่ทั้งเบิดประตูเดี๋ยวเราไปเช็คของกันนะครับ
มัดบ่
เบิดเกือบ 30,000 ครับเฉพาะประตูนะครับผม ไอ้เพิ่นหาหม่องว่าง
ไปใช่น่ะ
ใส่เลยเนาะ
ได้มาตามเดียว
เอาใส่วงกบก่อน โอ้ อันเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเอาแต่วงกบ
เอาประตูใหญ่เนี่ย
ประตูใหญ่เดี๋ยวสร้าง เอาไว้บริการ ประตูใหญ่เอาลงครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาวงกบไปก่อน เอาวงกบไว้ก่อนนะครับผม ประตูบานใหญ่นะครับ อันนี้เป็นวงกบใหม่ร่วม นะครับ ในบินนี้จะมี วงกบนี่4ชุดนะครับ อ้ายเป็นเอาลงไป2แล้ว วงกบ4ชุด อันนี้ก็ได้ คืบหน้าไปประมาณ 50% แล้วนะครับ หมายถึงก่อทั้งหมดนะครับ มัน 50% อ่ะวงกบครบแล้วครับวงกบ4นะครับวงกบครบแล้วแล้วก็ต่อไปก็ จะเป็นประตูใหญ่ ประตูใหญ่แล้วก็ลูกบิด โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูช่างเอาประตูใหญ่ลงฮะ หน้าต่างเนี่ยต้องรอบ่าวเดียไปสั่งนะครับเพราะว่าบ่าวเดียไปดูแล้วมันจะต้องได้สั่งอีก เขาบอกว่าต้องใช้เวลา10 วัน ตอนนี้ช่างก็กำลัง ทำการ แกะ นะครับ ต้องเอาลงระวัง หล่นแตกนะครับผมเนาะ การเคลื่อนย้าย เขาก็มีทีมงานที่ ชำนาญ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาจะเอาลงยังไง แต่คิดว่าถ้าใช้กำลังคนยกน่าจะไหวอยู่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับ ขอบมันเป็นอลูมิเนียมมันง่าย ประตูไม่ได้ล็อกมันเลื่อนได้ คือจังเปิดหน้าต่างมันหลุดนี่แหละครับเดี๋ยวเบิ่งกัน ประตูหลุดครับ หลุดบ่ได้เลยครับหลุดบ่เอาเลย มันพังแล้วบ่ครับ ได้ให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับว่ามันใช้ได้หรือบ่ อ๋อมันหลุดครับมันหลุด มันตกร่อง เฮ้ยบ่อยู่แล้ว ครับ ไขควง ไอ้ช่างเพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งก่อน
หมุนขึ้นมาหน่อย นะหมุนขึ้น อันนี้นะ อันนี้มันก็จังหน่อย ว่าเราเขาสามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้
เดี๋ยวให้ช่างเขามาติดตั้งอีกทีหนึ่งครับผม
ได้ครับ
เพราะว่ามันเขาเฮ็ดมาสำเร็จซื่อๆนะ
อ๋อ สิมีช่างมาติดตั้งให้แม่นบ่
แม่นต้องเอาให้ติด เวลาเราก่อบ่ให้ติดให้ช่างเขาไปติดตั้งอีกทีหนึ่งมันต้องบ่ได้สูง
ครับ
เขาตั้งเอียงแล้วเขาก็จังแต่งจังหน่อย
อ๋อสิมีช่างมาแต่งให้แม่นบ่
บ่แล้วเจ้าก็แต่งเองเจ้า
อ๋อ
แต่งเป็นบ่
มันก็ได้แล้วล่ะนี่จะเอาแต่
อ๋อ
หาคอยมันตรงๆซื่อๆ
บ่มาปรับลูกล้อคือหยัง
ไป
จับพอจับตัวนี้จับตัวนี้ไว้ จับอันนี้ไว้เด้อ
มันมีเทติดนะ
เอาพิงใส่ไว้เนาะ ไอ้เอาพิงใส่ไว้ เอาไว้ในห้อง อันนี้บ่ ไว้ในห้องบ่ ไว้ในห้องเลยครับ
ไปใช้ลูก
ในห้องเนี่ยครับ
นี่พี่ ให้มันพี่ไง
พิงไว้ในห้องเลย ได้ปะ
เรื่องกิน
หลุดอีกแล้ว
แล้วเขาจะตั้งไหม
เขาช่องหดเขาพูดมันยังมากเลย คือเก่า บ่คือมันออมได้
เอามาเลย
ตัวนี้มันติดปูนเนี่ย
ตอนนี้มันหลุดตอนนี้
ติดเขาปูนเขาแล้วผลมันก็ มันกว้างกลาง
บ่บดดอกเขาจังใส่
เอาออกก่อนยังขอไปใส่ข้างในก็ได้ท่าน
ช่องว่างมันกลาง
ประตูหลุดตาย พอตอนเอาลงมัน บ่ได้ล็อกมันแล่น
มันบ่มีเทติดนะ
ว้าย <laughs> ตูหลุด โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา สรุปอีกเทื่อนึงนะครับว่า หลังจาก เพิ่นใส่ประตูเราสิใส่ได้บ่หรือว่าต้องเปลี่ยนใหม่หรือจั่งใดจั่งสรุปครับ